เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับหลังนี้ เป็นบ้านสวยพร้อมอยู่เลยเนื้อที่213ตารางวาครับมีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวไม่ร้างตัวบ้านสภาพดีครับมี2ห้องนอน1ห้องน้ำใกล้โรงพยาบาลด้วยใกล้ตลาดนะครับใกล้แหล่งความเจริญ บ้านก็ตามนี้ครับพร้อมอยู่ได้เลยครับทำความสะอาดก็เข้าอยู่ได้เลย ราคาไม่แพงถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆครับขอฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้หน่อยครับ แปลงนี้อยู่อุบลนะครับใกล้โรงพยาบาล50 พรรษาครับเปิดขายในราคา 1,400,000 บาทเท่านั้นครับเนื้อที่213ตารางวา บ้านพร้อมอยู่นะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับถ้าหาเบอร์โทรเจ้าของไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ